ค่ะ โนเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อน
シュキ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 せてうかうかしてたらすぐ卒業。シュキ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 せてうかうかしてたらすぐ卒業。シュキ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 せてうかうかしてたらすぐ卒業。シュキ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 せて。
โนเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อน ไม่เห็นเสียหายเลย เพราะว่าพนักงานปั๊มก็เป็นอาชีพที่สุจริต ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นโนไม่อายค่ะที่จะบอกว่าโนเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อน สวัสดีค่ะทุกคน อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเลยค่ะ โนเนี่ยก็นั่งคิดนอนคิดมาตั้งนานว่าเอ๊ะโนจะมาทำ อี พี นี้ดีไหมนะ เพราะว่าอยากจะมาแบบให้กำลังใจน้องๆที่ฝันอยากจะเป็น pretty Mc หรือว่านางแบบนะคะ หรือบางคนที่โนเคยเจอแบบว่าต้นทุนน้อยมาก ไม่ว่าจะทางบ้านหรือว่าแบบหน้าตาอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้ตัวเองท้อนะคะไม่กล้าที่จะแบบเดินทางเส้นทางนี้ต่อไปค่ะซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยโนก็ฝันนะคะว่าแบบอยากจะทำงานอะไรก็ได้ที่แต่งตัวสวยๆได้ทำงานทุกวันนะคะ ครั้งแรกเลยที่โนฝันก็เป็นอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะ ก็อยู่ไปอยู่ไปวัยรุ่นขึ้นมาก็แบบเอ้ยอยากเป็น pretty จังเลยได้แต่งตัวสวยๆทุกวันแล้วไม่ซ้ำกันด้วยนะคะโนก็เลยแบบตั้งเป้าหมายว่าโอเคโนอยากจะเป็น pretty และต้องเป็นให้ได้เลยค่ะ แต่ว่าทุกคนค่ะ อืมตอนนั้นนะคะความฝันของโนก็ต้องหยุดชะงักค่ะด้วยอย่างแรกเลยก็คือหน้าตา อย่างที่สอง เกี่ยวกับต้นทุนของเราที่แบบมันไม่ได้มีมากพอที่จะแบบไปศัลยกรรมแล้วก็เป็น pretty ได้เลย หรือว่ามี connection เยอะแยะอะไรมากมาย คือตอนนั้นไม่มี connection อะไรเลย แล้วก็อายุยังน้อยมากๆค่ะ ซึ่งก่อนจะเข้าเรื่องค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ให้โนนิดนึงนะคะ โนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปค่ะ กดหรือยังคะ ถ้ากดแล้ว เข้าเรื่องกันเลยค่ะ โนขอเกริ่นไปช่วงเอ่อมัธยมต้นเลยแล้วกันนะคะ ช่วงม.ต้นเนี่ย โนเป็นเด็กที่แบบเกเรมากๆเลยค่ะ เกเรแบบที่ว่า พ่อแม่เอาไม่อยู่อ่ะทุกคนคุณครูก็แบบส่ายหัว คืออยากให้อธิบายแล้วว่าเกเรยังไง แต่แบบเกเรมากๆเลยค่ะ แล้วก็ครอบครัวโนก็เป็นครอบครัวที่พอมีพอกินนะคะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่แบบการเงินของครอบครัวเนี่ยถดถอยลง คุณแม่โนเองเนี่ยก็เลยแบบตัดสินใจไปขายรถกับข้าวเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีตัดยางจ้างบ้างยางจ้างก็เป็นแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกนะคะโนก็ช่วยแม่มาแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนมีอยู่วันหนึ่งค่ะที่โนออกมาจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือไม่ได้เรียนต่อจบม สามแล้วก็ไม่ได้เรียนต่อก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะหาตังค์ได้มากกว่านี้ก็เลยแยกออกมาหาเงินต่างหากค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโนก็จบวุฒิม สามใช่ไหมคะก็เลยแบบ เราจะทำอะไรได้ก็เลยแบบตัดสินใจสมัครเป็นเด็กปั๊มค่ะทุกคนซึ่งการเป็นเด็กปั๊มของโนตอนนั้นพีคมากๆเลยค่ะโนทำได้ประมาณสองเดือนนะคะซึ่งเดือนแรกเนี่ยจะบอกว่าโนเนี่ยเป็นคนที่แบบทำอะไรแบบโง่มากอะทุกคนคือเป็นเดือนแรกที่แบบโง่มากซึ่งโนเนี่ยไม่รู้เรื่องรถเลยแม้กระทั่งแบบรถคันนี้ต้องเติมน้ำมันอะไรรถคันนั้นต้องเติมอะไรและพีคสุดค่ะมีรถเก๋งคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าหัวจ่ายดีเซลนึกภาพออกใช่ไหมคะ มาจอดอยู่หน้าหัวดีเซลโนก็เลยแบบอ๋อเขาต้องเติมดีเซลแน่เลยโนก็เลยแบบเติมดีเซลให้เขาค่ะอย่างที่ทุกคนคิดเลยค่ะปรากฏว่ารถเขาดับค่ะต้องมีรถลากนะคะแล้วเขาก็ตามมาหาโนที่ปั๊มค่ะแล้วก็โวยวายใหญ่เลยสรุปว่าตอนนั้นนะคะโนก็ไม่ได้เงินเดือนโนสักบาทเลยค่ะทุกบาททุกสตางค์ก็ชดใช้ให้เขาไปนะคะซึ่งครั้งนี้ค่ะก็เป็นบทเรียนให้โนครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะว่าทีหลังนะต้องถามก่อนต้องเรียนรู้ว่ารถคันไหนเติมน้ำมันอะไรนะคะ คือแบบเล่าไปก็อายอ่ะอย่าล้อโนนะและนี่ก็คือบทเรียนในตอนวัยรุ่นของการทำงานครั้งแรกในการเป็นเด็กปั๊มค่ะ ต่อมาค่ะโนก็ไปเป็นพนักงานเซเว่นนะคะซึ่งตอนนั้นการทำงานเป็นพนักงานเซเว่นก็ราบรื่นดีไม่มีอะไรติดขัดนะคะก็ได้เงินเก็บมาบ้างช่วงหนึ่งแล้วก็อยากจะเรียนต่อมัธยมปลายค่ะก็เลยตัดสินใจนะคะไปสมัครเรียนมัธยมปลาย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นค่ะและการเรียนมัธยมปลายนะคะโนก็ไม่ได้เรียนเก่งหรือว่าแบบใฝ่เรียนอะไรเหมือนปกติเลยค่ะโนก็แบบว่าเรียนบ้างไม่ตั้งใจเรียนบ้างนะคะก็แบบชื่นชอบเรื่องความสวยความงามเหมือนเดิมเลยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีเน็ตไอดอลอยู่สามคนค่ะซึ่งแบบโนเห็นแล้วแบบโอ้โหชอบมากเลยอะสักวันแบบจะต้องเป็นอย่างเขาให้ได้แล้วแบบพอบอกเพื่อนนะเพื่อนทุกคนก็แบบ มึงจะเป็นได้หรออะไรเงี้ยเออก็คิดว่าก็คิดเหมือนกันนะว่าเออจะเป็นไปได้ไหมแต่ก็ฝันแล้วอะว่าเออวันหนึ่งเนี่ยต้องทำให้ได้สามคนนี้แหละค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้โนแบบอยากจะแบบสวยขึ้นแล้วก็อยากจะเป็น pretty นั่นเองค่ะและช่วงเรียนนะคะโนก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะรับจ้างขายคอนแทคเลนส์บ้างนู่นนี่นั่นนะคะแล้วแม่ก็ให้เงินมาใช้บ้างเป็นค่าขนมบ้างแล้วก็กู้เรียนกยศไปด้วยนะคะซึ่งพอใกล้จะจบค่ะโนก็แบบว่าไม่ได้แบบศึกษาต่อเรื่องการเรียนต่อมหาลัยเลยนะคะโนก็แบบว่า ไปหาแบบพวกกลุ่ม Pretty เอ็ม ซี ค่ะว่าแบบเขาเข้ากลุ่มกันยังไงทำยังไงถึงแบบจะได้เป็น Pretty เอ็ม ซี นะคะ แต่สำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะคะ ใครที่กำลังศึกษาอยู่ และอยากเป็น Pretty เอ็ม ซี ไม่แนะนำนะคะว่าให้ทำเหมือนโน แนะนำให้เรียนเถอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าโนย้อนไปได้ โนก็อยากเรียนต่อนะคะ <laughs> ซึ่งเมื่อโนตัดสินใจไม่เรียนต่อแล้วนะคะ โนก็แบบ เสาะหาไปเรื่อยเลยค่ะว่ากลุ่ม Pretty เอ็ม ซี เป็นยังไงบ้าง ก็เลยได้เข้ากลุ่ม Facebook Facebook หนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มหา Pretty เอ็ม ซี ค่ะ ก็เลยส่ง comp card ไป comp card ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย comp card ไม่ได้สวยแบบนี้นะคะ เป็น comp card ที่แบบถ่ายกับโทรศัพท์มือถือโง่ๆเลยอะทุกคน แต่ว่าก็ส่งไปไม่ผ่านสักที่เลยค่ะ จนมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เขาก็ให้เข้ากลุ่ม ไลน์ Pretty เอ็ม ซี นู่นนี่นั่นนะคะ ก็กลายเป็นมาอยู่กลุ่ม ไลน์ แล้ว พอเราส่ง comp card ไปก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีอะทุกคน เราก็เลยแบบไปศึกษาว่า เอ๊ะ ทำยังไงถึงจะให้ผ่านได้ ทำยังไงถึงจะให้ได้งานมา ปรากฏว่าโนไปเห็น comp card ของรุ่นพี่นะคะ ซึ่งเป็น comp card ที่สวยมาก เป็นรูปที่แบบว่าถ่ายจากกล้องโปรก็เลยตัดสินใจค่ะ ไปจ้างช่างภาพมา ราคาประมาณ สามพันห้าร้อย ค่ะ มาถ่ายรูป comp card หรือรูปโปรไฟล์ให้โนนั่นเองค่ะ พอถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ ก็เอาไปใส่ใน comp card แล้วก็ส่งงานใหม่ก็ ยังไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่า Pretty เอ็ม ซี เนี่ยอาจจะสูงไปสำหรับเรา ก็เลยมองหางานที่ว่าขยับลงมาอีกนะคะ rate ลงมาอีกนั่นก็คืองาน พี ซี นั่นเองค่ะ งาน พี ซี ก็คือแนะนำคนเข้าบูธสินค้าต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ปลากระป๋องต่างๆนะคะ ซึ่งงานแรกที่โนได้นั่นก็คือ พี ซี ปลากระป๋องค่ะ ซึ่งพีคมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับการเป็น เอ็ม ซี ปลากระป๋องของโนเนี่ย ก็คืองาน พี ซี มันจะทำยาวๆใช่ไหม และการทำ พี ซี มันจะทำงานคล้ายๆกับ เอ็ม ซี เลยค่ะ นั่นก็คือการพูดไมค์และเชิญชวนคนเข้ามาชมแล้วก็บอกโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ทำให้โนได้หัดโฟนไปด้วยนะคะ แล้วก็ได้หัดจับไมค์ไปด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ย มือสั่นเลยอ่ะทุกคนแบบจับไมค์ไม่ได้อะ
คนแบบจับไมค์ไม่ได้อะ
แต่โชคดีนะคะที่มีพี่ พี ซี คนหนึ่งช่วยไว้ได้ เพราะว่าเขาเนี่ยมานานแล้ว แล้วเขาก็แบบสามารถพูดได้โปรโมชั่นได้อะไรต่างๆได้นะคะ ซึ่งโนเนี่ยก็ได้เรียนรู้จากเขาด้วยค่ะที่โนนะคะได้ทำงาน
และหลังจาก
พี ซี มาระยะหนึ่งค่ะ โนก็ได้รูปโปรไฟล์ที่แบบว่าจับไมค์บ้างนะคะ ยืนอยู่หน้าบูธบ้างทำให้โนเนี่ยมีรูปประวัติการทำงานในการส่งงานนั่นเองค่ะ ก็ทำให้โนเนี่ยได้งาน pretty เข้ามาบ้างนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็เลยรับงาน พี ซี บ้าง รับงาน pretty บ้างเรื่อยๆเลยค่ะ พอรับ pretty เต็มตัวปุ๊บนะคะ เราเห็นแบบพี่ๆ phone ได้ แล้วก็ budget เงินที่ได้มันมากกว่า ก็ทำให้เราแบบอยากรับ เอ็ม ซี ค่ะ และนี่ค่ะจะบอกว่าการที่เป็น พี ซี ในครั้งก่อนของโนนะคะ การที่โนได้จับไมค์ได้หัด phone ทำให้โนได้เริ่มมาเป็น เอ็ม ซี ในทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆที่บอกว่ากำลังอยากจะเป็น เอ็ม ซี ทำยังไงก็แนะนำนะคะให้รับงานเล็กๆอย่าง พี ซี ไปก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น เอ็ม ซี ที่แบบพูดเล็กๆน้อยๆแบบไม่เป็นทางการอะไรมาก ไม่ต้อง entertain เยอะนะคะ มันช่วยได้มากๆเลยค่ะ แล้วโนก็พัฒนาการพูดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่า อุปสรรคการเป็น เอ็ม ซี ของโนเยอะมากเหมือนกันแรงกดดันก็เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะฟังเรื่อง เอ็ม ซี ต่อเนี่ย เดี๋ยวโนค่อยมาเล่าใน อี พี ถัดๆไปนะคะ
เดี๋ยวมาต่อใน อี พี ถัดไปนะคะ